มาครับคุณหลานผัดเส้นจันท์แกงส้มครับอาหารคนโสดของเราในวันนี้นะครับก็จะเอาของเหลือจากเมื่อวานนะครับนั่นก็คือแกงส้มใต้นะครับมาทำอาหารกินในวันนี้ครับวันนี้ก็จะมาทำเป็นผัดเส้นจันท์คุณผู้ชม ของเหลือที่ว่านั้นก็คือนี่ครับแกงส้มนะฮะแกงส้มของคลิปที่แล้วนะครับไปดูได้นะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับนี่ผมก็เอามาจากตู้เย็นนะคุณผู้ชมนะเอามาตัดตัดตัดนะครับแบบนี้นะครับจากนั้นก็เอาเส้นจันทร์ครับเหลืออยู่หนึ่งห่อนะฮะใส่ลงไปในน้ำครับแช่น้ำลงไปแป๊บหนึ่งนะครับจากนั้นผมก็จะมาเอาต้นหอมนะครับมาซอยซอยซอยนะครับใครจะใช้เป็นกุ้ยช่ายก็ได้นะครับแล้วแต่ครับมาเอาตั้งกระทะนะครับเอาน้ำมันใส่ครับแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปสองฟองนะครับเพื่อที่จะทำเป็นไข่ขยี้นะครับเอาให้มันแข็งๆนิดนึงนะคุณผู้ชมนะอาจากนั้นก็เอาแกงส้มของเราเนี่ยนะครับใส่ลงไปนะครับอุ่นให้มันร้อนก่อนนะครับจากนั้นก็เอาเส้นของเรานะครับใส่ลงไปแบบนี้นะครับแล้วเราก็ผัดไปนะครับถ้าเกิดเส้นมันแข็งอยู่นะครับแต่ว่าน้ำมันแห้งนะครับเราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเส้นมันจะนิ่มถูกใจนะครับพอเส้นมันนิ่มแล้วนะครับก็เอาไข่ที่เราขยี้ไว้เนี่ยนะครับลงไปผัดแบบนี้นะครับผัดไม่ต้องนานนะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไข่มันจะดำนะจากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็เอาต้นหอมนะครับใส่ลงไปนะครับผัดแป๊บนึงนะครับชิมรสชิมอะไรให้ดีนะครับว่าชอบไหมนะครับถ้าชอบเราก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะครับมาตักใส่จานกันคุณผู้ชมนี่นะครับควันอุ่ยๆเลยนะครับเช็ดจานให้สะอาดสวยงามด้วยนะครับจากนั้นก็มาประดับตกแต่งครับผมก็ใช้แตงกวานะครับวางวางวางนะครับแล้วก็เอาผักชีนะครับมาตัดตัดนะครับอันนี้เป็นกากหมูครับโรยลงไปนิดนึงนะครับเสร็จแล้วน่ากินมากคุณผู้ชมตอนนี้คือหอมมากเลยนะครับมันจะคนละกลิ่นกับแกงส้มที่เราทำเอาไว้นะครับเพราะว่ามันมีการผสมนั่นผสมนี่เข้าไปนะครับมันก็จะเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับผัดหมี่ปากพนังอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับมันก็จะคล้ายๆนะครับอันนี้มันคือการที่เราเอาของเหลือๆนะครับเอามาทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมานะครับให้มันอร่อยขึ้นมาอีกหนึ่งมื้อนะครับนี่ครับไปไปกินกันคุณผู้ชมใครจะใช้เป็นเส้นเล็กก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นเส้นใหญ่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับขอให้แกงส้มของคุณนี่นะครับที่เหลือๆเนี่ยนะครับมันรสชาติดีครับยังไงก็อร่อยครับปึ้งเข้าไปครับอร่อยมากคุณผู้ชมรสชาติมันดีงามมากเลยนะครับมันก็จะไม่เหมือนกับแกงเหลืองที่เรากินไปเมื่อวานนี้นะครับมันจะอีกรสชาติหนึ่งเลยนะครับไปลองทำกันดูนะครับง่ายๆเลยครับถ้าบ้านไหนเนี่ยคุณแม่ทำแกงส้มเอาไว้นะครับแล้วมันเหลือเนี่ยนะครับเอาเก็บมาทำเมนูนี้ได้เลยนะครับในเช้าวันถัดมาครับรับรองว่าถูกใจคนกินแน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ